มารู้จักหุ้น SES ใน หนึ่ง นาที SES AI CORP SES คือบริษัทเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่เป็นผู้นำด้านการพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมเมทัลสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ลิเธียมเมทัลมีความหนาแน่นพลังงานสูงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบเดิมอย่างมากทำให้รถ อี วี สามารถวิ่งได้ไกลขึ้น และอาจจะทำให้ชาร์จได้เร็วขึ้นด้วย สิ่งที่ทำให้ SES แตกต่างคือการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ในการพัฒนาวัสดุแบตเตอรี่ใหม่ๆ และใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ SES สร้างพันธมิตรเชิงกลยุทธ์กับบริษัทรถยนต์ระดับโลก เช่น General Motors จี เอ็ม และ Hyundai ในการพัฒนาร่วมกันตั้งแต่ระดับ B Sample ซึ่งแสดงถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของพวกเขา บริษัทมุ่งเน้นการเปลี่ยนผ่านจากผู้ผลิตที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง ไปสู่โมเดลธุรกิจที่เน้นซอฟต์แวร์และบริการที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ทำให้มีอัตรากำไรขั้นต้นที่น่าสนใจ SES AI CORP SES คือการลงทุนในเทคโนโลยีแบตเตอรี่แห่งอนาคต ที่ผนวกกับพลังของ เอ ไอ โปรดศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ